เพื่อนๆชาวทิเบตเรียกกันสั้นๆว่าเกซัง เกซังแปลว่าเวลาอันประเสริฐ ตาว่าแปลว่าพระจันทร์ มาจากชื่อกฤษดาวรรณนี่แหละ คือชาวทิเบตฟังแล้วเป็นเกซังตาวะ จริงๆตั้งแต่เริ่มต้นก็คงเหมือนคนทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เคร่งครัดในการปฏิบัติธรรมอะไร เป้าหมายคือเรียนจบปริญญาเอก อยากเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย อยากทำวิจัยให้ได้ดีก็คิดแค่นั้นนะคะ เราก็เรียนไปเรียนไป การที่ได้มีโอกาสเรียนภาษาทิเบต อ่านวรรณกรรมทิเบต จนกระทั่งเข้าไปใช้ชีวิตในทิเบต มันก็เปลี่ยนการมองโลก เปลี่ยนทัศนคติ แรงจูงใจ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยก็ลาออกจากงาน แล้วก็ตัดสินใจจะทุ่มเทชีวิตที่เหลือให้กับการทำงานทางธรรม ปี 2000 มีโอกาสได้ไปอยู่ในประเทศจีน แล้วก็เข้าไปเดินทางไปในทิเบตประมาณ 9 เดือน ตอนนั้นนะคะ รู้สึกว่าจิตใจมันเริ่มเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไปทำวิจัยไปทางเหนือของแคว้นยูนนาน ไปอยู่ในเขตทิเบต ซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็นแคว้นคาม ผู้คนเนี่ยยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆนะคะ เลี้ยงสัตว์ แล้วก็อยู่กับธรรมชาติที่สวยงาม บุคคลกลุ่มหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจหลัก ที่ทำให้หันมามองชีวิตแบบใหม่ คือผู้จาริกแสวงบุญ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า pilgrims นะคะ พวกเขาเป็นผู้ที่สละครอบครัวออกจากบ้านเรือนเดินทางไปตามที่ต่างๆ เพื่อไปสถานศักดิ์สิทธิ์ที่เขาใฝ่ฝันจะไปอย่างเขาไกรลาส เดินกันไปบางทีเป็นปีๆ ไม่ได้เอาอะไรไป ครั้งที่ประทับใจเป็นพิเศษ จะเป็นชาวทิเบต 3 คน เป็นผู้ชายผู้หญิงแล้วก็วัยรุ่นนะคะ คนหนึ่งเป็นผู้ชาย 3 คนเนี่ยเดินแล้วก็รุนรถรุนมา หน้าตาเขาเนี่ยมันบอกแต่ศรัทธาไม่มีอย่างอื่น ก็ขอให้รถหยุดทันทีแล้วขอลงไปหา ไปแล้วมันรู้สึกว่าเรา เป็นกลุ่มเดียวกัน รู้สึกมีความรักให้กับพวกเขา ก็ไปสวมกอดพวกเขา แล้วก็อยากตามพวกเขาไป รู้สึกพวกเขาช่างเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ ครูรู้ทางธรรม ไม่จำเป็นต้องอยู่วัด ครูรู้ทางธรรมอาจจะอยู่แบบเนี้ย ในช่วงเวลาแบบเนี้ย พวกเขาเนี่ยกำลังเดินไปวัดโจคังที่ลาซา ตอนนั้นก็ตั้งใจเลยว่าจะขอกราบอัสดังคประดิษฐ์บนถนน จะขอไปแบบชาวทิเบตไป จะขอเจริญรอยตามประเพณีที่งดงามนี้ โดยที่ไม่คิดนะว่าเราเป็นคนไทย มันจะยากลำบากเกินไปไหม เราเป็นผู้หญิงเราจะเดินทางยังไง ไม่คิดอะไรทั้งสิ้น ถึงมีแค่ 18 วันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่งดงามที่สุดในชีวิต ที่เราทิ้งทุกอย่างไปอย่างไม่มีตัวตน แล้วก็ระหว่างทางเราได้น้ำใจจากชาวทิเบต ชาวจีน ชาวต่างประเทศ ทุกคนที่ผ่านมาในแต่ละวันที่เดินทางเนี่ย มีประสบการณ์ที่ล้ำค่า อาจจะบอกได้ว่ามากกว่าวันที่เราไปถึงจุดหมาย เราจะรับผิดชอบชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นชีวิตของเราจะมีศรัทธาเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง เพราะในขณะที่เรากราบ เราจะตั้งจิตถึงครูบาอาจารย์ ถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่อยู่เบื้องหน้า แล้วก็มีสรรพสัตว์ไปเป็นเพื่อนเรา คือในฝ่ายทิเบตจะมองว่าทุกชีวิตคือแม่ของเรา ทำให้เราเหมือนกับเห็นคุณค่าของผู้อื่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เราติดดินมากขึ้น การที่ไปกราบอัสดางคประดิษฐ์ เราไปอยู่กับกองมูลจามรีนะคะ เราไปอยู่กับพื้นหินพื้นทราย เราไปอยู่กับชาวบ้านทิเบต เราไปใช้ชีวิตอยู่ข้างถนนบ้าง ข้างภูเขาบ้าง ทำให้เราได้รับการฝึกเข้มนะคะ ให้ทิ้งบทบาทหน้าที่ที่เรามีให้กลับมาอยู่กับตัวเอง และคุณสมบัติที่สำคัญที่สุด น่าจะเป็นความอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะขณะที่เรากราบหน้าผากเราสัมผัสพื้นไปตลอดเนี่ย ถ้าเรายังเย่อหยิ่งอยู่เนี่ย ก็แปลว่าเรายังไม่เข้าใจถึงหัวใจของการกราบ คือทุกอย่างมันสัมพันธ์เชื่อมโยงเป็นองค์รวม เราไม่สามารถบอกได้ว่าเราไปกราบครั้งเดียวเราเปลี่ยนหมด การภาวนา การสวดมนต์ การทำสมาธิถึงครูอาจารย์ หลายๆอย่างเหล่านี้ค่ะ ค่อยๆเปลี่ยนจากคนที่อาจจะเหมือนกับในโลกนี้มีแต่ตัวเอง มีแต่ครอบครัว เราก็อาจจะเปลี่ยนวัตถุประสงค์ของการดำรงชีวิตอยู่ คือไม่เคยเสียใจสักวันหนึ่ง เสียดายเวลาที่เคยเป็นอาจารย์ เป็นข้าราชการ แล้วก็ ต้องสละสิ่งนั้นมาอยู่ตรงนี้ ต่อไปนี้จะขอไม่ใช้ชีวิตแบบมนุษย์เงินเดือน แต่จะขอใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง ไม่ใฝ่ฝันที่จะเติบโต เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แต่อยากจะนำพาคนอื่นไปด้วย